เจ็ด คนล่องไม้ทางน้ำ ก่อนที่จะมีถนน ระบบขนส่ง และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม้ซุงไม่ได้ถูกขนส่งด้วยรถบรรทุก หรือรถไฟเหมือนในปัจจุบัน แต่เคยใช้วิธีลอยไม้ตามแม่น้ำหรือลำธารไปยังโรงเลื่อย โดยมีคนล่องไม้ทำหน้าที่ควบคุมทิศทางให้ปลอดภัย ไม่ให้ไม้ติดหรือสูญหาย อาชีพนี้เคยมีความสำคัญมากในพื้นที่ที่มีการทำไม้ เช่น ภาคเหนือของไทย ปัจจุบันการขนส่งไม้ได้เปลี่ยนไปใช้รถบรรทุกหรือรถไฟแทนแล้ว ทำให้อาชีพนี้แทบจะหายไป ในประเทศไทยเคยมีการล่องไม้ทางน้ำในแม่น้ำสายสำคัญ เช่น แม่น้ำปิง และแม่น้ำน่าน โดยเฉพาะในภาคเหนือในช่วงต้นถึงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นยุคที่อุตสาหกรรมไม้เฟื่องฟู
แปด พนักงานต่อสายโทรศัพท์ ในยุคโทรศัพท์บ้าน การโทรข้ามพื้นที่ต้องผ่านพนักงานที่เชื่อมต่อสายระหว่างคู่สาย ที่เรียกว่า Telephone Switchboard Operator เมื่อผู้ใช้ต้องการโทรไปยังปลายทาง โดยเฉพาะข้ามเมืองหรือโทรทางไกล จะต้องแจ้งโอเปอเรเตอร์เพื่อให้ต่อสายให้ โอเปอเรเตอร์จะเสียบปลั๊กสายเข้ากับบอร์ดเชื่อมต่อแบบ manual อย่างไรก็ดี นับตั้งแต่เริ่มมีการพัฒนาระบบโทรศัพท์อัตโนมัติในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยเฉพาะเมื่อระบบหมุนหมายเลข Rotary Dial แพร่หลาย ต่อมาระบบดิจิทัลและ VoIP โทรผ่านอินเทอร์เน็ตทำให้การต่อสายด้วยคนหมดความจำเป็นไปโดยสิ้นเชิง ระบบนี้ถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติในเวลาต่อมา ปัจจุบัน การเชื่อมต่อทั้งหมดทำผ่านระบบอัตโนมัติ เทคโนโลยีในปัจจุบันสามารถทดแทนงานของพนักงานรับสายได้ การทำงานต่างๆ เช่น การเชื่อมต่อสายโทรศัพท์ทางไกล จะต้องไม่ใช้คนโอนสายเหมือนในอดีตอีกต่อไป